ละเลยให้เกิดหมู่บ้านใหม่ๆขึ้นมา
บ้าแล้วแต่ดิ
พอเกิดหมู่บ้านใหม่ๆขึ้นมาหน่วยงานรัฐไปดูแลไม่
ไม่ไปเนาะ
ทำใจ
ทั่วถึง
อยู่บ้านดีกว่าเนาะ
มันก็เลยตามมาซึ่งคนที่มีน้ำใจอย่างคุณพิมรี่พายก็จะต้องไปบริจาค
ทำใจ คงไม่ได้มั่งเขาเรียกตัวเขาต้องการตัว
มันจะวนเป็นลูปอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆถ้ารัฐยังปล่อยปละละเลยให้มีการรุกป่า
เหรอ อยู่บ้านนอนเล่นอยู่กับป๋าดีกว่า
โดย โดยเฉพาะ เชฟเนี่ยตัวสำคัญ
ไม่มีเสียงไม่เป็นไรนะฮะ
เหรอที่ตัวสำคัญเหรอรู้ได้ไง
ก็เนี่ยฮะก็เดี๋ยวว่าจะยื่นเรื่องให้กับรัฐมนตรี
ก็เท่าที่ฟังฟังดูอะ
พิจารณาในเรื่องนี้ด้วย
เออแสดงว่าชอบแอบฟังอะดิ
<laughs> ว่า มันใช่แอบฟังมันบังเอิญฟังไปอย่างนั้นน่ะ
นะ
เออเขาคุยกัน
อืม
มันไม่หนักหนาอะไรก็ไปแบบไป นั่งเล่นเฮฮาอะไรเงี้ย
ไปนั่งเล่นเดี๋ยวเจ้านายว่าเอาเขาจ้างมาทำงานไปนั่งเล่น
เอ้า ก็ไม่มีงานอ่ะ
มี
มีก็ทำไปไม่มีแล้วก็ หยุด แล้ว มีมีอะไรที่ดีๆเอามากินด้วย
<laughs> ไปทำงานไปเอาของเขามากินได้ไง
เอ้าเวลาเขาเขามีเลี้ยงอ่ะ
<chuckles>
เลี้ยงแล้วก็เขาเกิด กินเหลือเฟือแล้ว ของที่เรายังไม่เคยกินอะไรเงี้ย